เส้นทางรถไฟช่วงใต้ของไต้หวันซึ่งมีทิวทัศน์สวยงามได้ปรับเปลี่ยนเป็นระบบเดินรถด้วยไฟฟ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วกำลังจะเปิดใช้งานวันที่ 23 ธันวาคมศกนี้นายลินจาหลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มาทดลองนั่งรถด้วยตนเองบอกว่า
那通车之外，它不但是扮演一个
การเปิดเดินรถมีความสำคัญ
运输的功能，
ไม่เพียงช่วยขนถ่ายคนและสิ่งของ
我们也希望说能够提升它观光的价值。
ยังจะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ด้วยท่ามกลางแสงอาทิตย์สาดส่องทางรถไฟวิ่งเลียบไปตามชายเขาธรรมชาติงดงามเช่นนี้เหมาะกับการพัฒนาการท่องเที่ยวภาคตะวันออกในอนาคตยังจะประสานกับการจัดเทศกาลศิลปะกระตุ้นให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไต้หวันดำเนินโครงการสาธารณูปโภคเพื่ออนาคตรวมทั้งการก่อสร้างทางรถไฟช่วงใต้เชื่อมฝั่งตะวันออกที่เดินทางลำบากกับฝั่งตะวันตกงบประมาณ700กว่าล้านเหรียญไต้หวันส่งผลการท่องเที่ยวไต้หวันคึกคักมากขึ้นด้วย